ซื้อรถให้แม่สอบติดหมอกินมังสวิรัติสวดมนต์ก่อนนอนโอเคเป็นคนดี เอาไปใช้ในทางที่ดีเท่านั้นโอเค และเมื่อข้าใช้เสร็จมนุษยชาติจะเหลือแค่ครึ่งเดียว เออเอออะไรก็ช่างเถอะทีนี้มีใครอยากจะขอพรอีกอ้า เออหมายถึงโอ้ เดี๋ยวนนทกนั่นแกเหรอ เฮ้ย นั่นนนทกจริงๆด้วยไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยไอ้เพื่อนยากชีวิตเป็นไงบ้างล่ะ ถือว่าดีแล้วกันแล้ววันนี้จะมีเรื่องอะไรถึงมาเข้าเฝ้าข้าล่ะ
นนทกมาขอพรนนทกมาขอพร
อ๋อเจ้ามาขอพรนี่เอง
ใช่
นั้นเรามาดูกันว่าเจ้าทำดีมากพอจะได้รับพรแล้วหรือยัง ว้าวในนี้บอกว่าเจ้าล้างเท้าครบโกดปีจริงๆด้วย แล้วสรุปโกดปีเป็นกี่ปีนะ
สิบล้านปี
โอ้นั่นก็ฟังดูนานอยู่ เอาเหอะสำหรับข้าสิบปีสิบล้านปีก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก โอเคแล้วเจ้าอยากจะได้อะไรล่ะ
นนทกรับใช้ท่านมาช้านานเอาแต่ถูกเหล่าเทวดามาตรฐานการคัดกรองต่ำรังแก และนนทกก็ทำได้เพียงแค่ทนความทรมานของการกลั่นแกล้งของเทวดาชั่วที่ลอยนวลและไม่เจอบทลงโทษใดๆในขณะที่นนทกถูกสาปเพราะจิตใจที่อิจฉาริษยา
นนทกเรื่องของเจ้ามันยาวเกินไปสรุปเจ้ามาขอพรหรือว่า โอเคต่อเลย
ทุกคนมองนนทกเป็นคนต้อยต่ำไร้พิษภัยนนทกจึงต้องการนิ้ววิเศษเพื่อให้ทุกคนได้กลัวในตัวนนทกบ้าง
แบบนิ้ววิเศษที่ชี้ใครแล้วเท้าสะอาดอย่างนั้นเหรอ
มันสายไปแล้วตอนนี้นนทกต้องการนิ้วเพชฌฆาตที่ชี้ใครไปก็ตายไม่เหลือแม้แต่ซากให้ลูกเมียได้ไว้ทุกข์ และทีนี้จะไม่มีใครมาตอแยและทำร้ายนนทกได้อีกเอีย
ก็แค่บอกว่านิ้วที่ชี้ใครก็ตายก็จบแล้วนน นนทกเลิกขู่แกทำให้ฉันกลัว โว้โว้ช้าก่อนท่านทำแบบนั้นไม่ได้นะอ้อได้สิข้าเป็นพระเจ้า ท่านก็เห็นอยู่ว่านนทกไม่ได้อยู่ในสภาพจิตใจที่ปกติการที่เขาขอพรแบบนั้นก็มาจากการที่เขาเก็บกดจากการถูกกลั่นแกล้งมาตลอดหลายล้านปีมันต้องเกิดปัญหาใหญ่แน่นอนถ้าท่านให้พรนั่นไป
มามานนทปกตินนทปกติ
อ้อจริงด้วยพระอินทร์ขอบคุณที่เตือนสติข้าไม่ให้พรมั่วซั่วแต่นนทกก็ทำความดีมาแล้วเราควรจะให้อะไรเขาแทนล่ะ อ้อมีต้องหลายอย่างเลยหาวันหยุดให้นนทกไปพักร้อนทำจิตใจให้สบายก่อนหรือหาหน้าที่ใหม่ที่ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นหรือไม่ก็จัดอบรมพวกเทวดาให้รู้จักการเคารพกันและกันไม่แบ่งว่าอ้าพูดมากปวดหัวเอานิ้วนรกไปเลย แต่เจ้าจงจำไว้นะนนทกพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเพราะฉะนั้นจงใช้พลังที่เจ้าได้มาเพื่อช่วยเหลือเพื่อนพ้องบนสวรรค์เท่านั้นเข้าใจ จงใช้ในทางที่ดีเท่านั้นนะนนทกทางที่ดี ว้าวเป็นคนเมตตานี่มันเหนื่อยจังเลย
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
ฉันก็เหนื่อย
อ่าก็ไม่มีอะไรหรอกท่านแค่ท่านจำพรนิ้ววิเศษที่ชี้ใครไปก็ตายที่ท่านให้นนทกเมื่อวานได้หรือเปล่าปรากฏว่านนทกใช้นิ้ววิเศษที่ชี้ใครก็ตายไปชี้เทวดาและพวกเขาก็ตายจริงนะ แล้วตอนนี้พวกเทวดาก็เลยโมโหที่ท่านให้พรมั่วซั่วอีกแล้ว
ข้าไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าเรื่องเลวร้ายแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้ แย่จังเลย โอเคพอได้ยังข้าจะไปกินข้าวเช้า
พวกเขาดูไม่พอใจมากๆเลย
มามาอย่าไปใส่ใจไอ้พวกนี้มันได้คืบแล้วจะเอาเม็ด
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกเราจะต้องเจ็บปวดจากความผิดพลาดของพระอิศวรและพวกเราจะไม่ยอมอยู่เฉยๆให้พรประหลาดใหม่ๆที่พระอิศวรให้คนอื่นมั่วซั่วมาทำลายเราได้อีก เราต้องการการปฏิรูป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 เงียบๆ เวลามีปัญหาก็หัดจัดการเองกันบ้างสิว่าพอเกิดเรื่องทีไรพวกแกก็พระอิศวรนู่นพระนารายณ์นี่อู้ไม่พอใจเหรอจะทำอะไรล่ะย้ายสวรรค์เหรอ
ฮ่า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 มีใครอยากจะไปแอสการ์ดไหม
เอาผมไปด้วยเอาผมไปด้วย
ฮ่าฮ่าไม่ต้องแย่งกันมีที่สำหรับทุกคนเพราะแอสการ์ดไม่ใช่เมืองแต่เป็นผู้คน คนเยอะๆเลย
ฝากบอกช่างด้วยว่ากำแพงเรามีรู
เมื่อกี้ช่างเราก็เพิ่งไปแอสการ์ดเหมือนกันท่าน
อ่าโอเคโอเคอ่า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 ได้อ่าอ่ารีบมาละกันก่อนแรงงานเราจะหมดสวรรค์บาย
เมื่อกี้ท่านคุยกับใครเหรอ
โฮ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 ห้องน้ำที่บ้านตันอีกแล้วเหรอลูกพี่ อ่าพระนารายณ์เทพผดุงธรรมเพื่อนข้า
ไม่โถส้วมยังโอเคอยู่
แต่ตอนนี้ได้มีความชั่วร้ายที่กำลังคุกคามความสงบสุขของสวรรค์ของเราอยู่
เฮ้อเฮ้อข้าได้กลิ่นยักษ์ชั่วใช้พรในทางที่ไม่ดี
อ้อสัญชาตญาณเจ้าแม่นดีนี่ข้ายังไม่ทันได้บอกเจ้าเลยว่าเรื่องอะไรแต่เจ้าก็รู้หมดแล้ว
พระกาสูรหิรัญยักษ์อสุรพรหมติบุลัม
พอ
ฮ่าฮ่าได้เลยลูกพี่เดี๋ยวผมจะลงไปอัดสั่งสอนเจ้ายักษ์ได้ของดีแล้วเหิมเกริมนี่ให้มันรู้ไปเลยว่าอย่ามาแหยมกับอ๊อบหมายถึง ให้เขาได้รับรู้ถึงความยุติธรรม
อ้าวอ้าวแย่แล้วเจ้าข้าพระอินทร์
โอเคเราเจอเป้าหมายแล้วท่าน
ดีแล้วไงต่อ
ฮ่าฮ่าง่ายๆเดี๋ยวผมจะบินเข้าไปใช้หัวแหลมๆนี่จ้วงไปที่มันคอขาดกระจุย
อ่าแผนนั้นแย่
เดี๋ยวแค่ลูกพี่กระดิกนิ้วทุกอย่างก็จบแล้วไม่ใช่เหรอแล้วลูกพี่ให้ผมมาทำอะไรเนี่ย
แกเคยเห็นจุดสี่สี่แมกนัมยิงแมลงสาบไหมล่ะมากเกินไปไว้แกมากเกินไปเป็นเทพผดุงธรรมก็จัดการไปสิว่า
แต่มันก็ไม่ง่ายจริงๆแหละตราบใดที่ยังมีนิ้ววิเศษอยู่เราคงต้องหาวิธีเข้าใกล้นนทกโดยไม่โดนชี้ตายก่อน อู้อู้แบบนี้ไงพระอินทร์เดี๋ยวข้าจะปลอมตัวเป็นนางอัปสรสุดเซ็กซี่แล้วไปเต้นยั่วนนทกไง นั่น น่าจะใช้ได้เลยแหละตามจากที่รายงานบอกไว้นนทกทำงานล้างเท้าตลอดเวลาเลยไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกไปเที่ยวหรือสังสรรค์กับใครถ้าเราปลอมตัวเป็นสาวสวยก็น่าจะมีโอกาสให้เราได้เข้า
โอ้โอ้แล้วพอนนทกมันเชื่อว่าแกเป็นผู้หญิงแกก็หลอกให้มันเต้นท่าตุ๊ตู่หางหมุนให้มันชี้ขาตัวเองระเบิดไปเลยพอมันกำลังสับสนแกก็ถอดวิกออกมาโชว์ให้มันรู้ว่ามึงมี แล้วแกก็พูดว่าบูมมึงเพิ่งโดนแกล้งโอ้
โอ้ ข้าสงสารเจ้ามากๆเว้ยนนทกข้าสงสารเจ้ามากๆ
นนทกขอบคุณนิ้ววิเศษตอนนี้นนทกไม่รู้สึกต้อยต่ำอีกแล้วเย้
ไม่มีปัญหานนทกพวกเทวดาสมควรตายอยู่แล้ว
แต่บางครั้งนนทกก็รู้สึกสงสัยตัวเองว่านนทกทำเกินไปไหมนนทกฆ่าพวกเทวดาชั่วก็รู้สึกดีแต่สำหรับพวกเทวดาที่ไม่รู้อิโนอิเนนนทกรู้สึกผิดแปลกๆคุณนิ้ววิเศษคิดว่านนทกทำผิดไปหรือเปล่า
ไม่ไม่ก็ปกตินี่
โอเคนนทกไม่รู้สึกผิดแล้ว
ยูฮูพ่อรูปหล่อ ทำไมดูเศร้าจังล่ะมาสนุกดีกว่ามา
เฮ้อสาวสวยคุยกับนนทกนนทกเขินจังเลย
ไม่ค่อยได้เห็นผู้หญิงละสิไม่ต้องเขินหรอกข้าคือนางอัปสรเทพธิดานางฟ้ายอดนักเต้นดู
Раз, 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 это hard bass. Party.
Адидас и на Найки пацаны.
นนทกรู้สึกถูกปลุกแล้วนนทกหืน
ฮ่าเซ็กซี่ละสิแต่ถ้ารูปหล่ออยากจะได้ตัวน้องรูปหล่อจะต้องเต้นตามที่น้องบอกเพื่อชนะใจน้องให้ได้ก่อนนะเราจะเต้นให้ขาระเบิดไปเลย ฮ่า
เออนนทกไม่อยากเต้น
เอาหน่ารูปหล่ออย่าดื้อเลยเต้นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ลุยกันแล้วอันนี้เดี๋ยวข้าเต้นก่อนให้อาแขกเต้าเข้ารังจะกระจันร้อง
นนทกไม่อยากเต้น
ว้าวว้าวเดี๋ยวก่อนนนทกนี่พันอะไรเองพระนารายณ์
พระนารายณ์เทพดุงธรรม ท่านแต่งหญิงมาทำไมนนทกไม่เข้าใจ
เออก็ไม่มีอะไรหรอกแค่วันนี้อากาศดีก็เลยอยากจะออกมาเดินเล่นสูดอากาศอ้าฮะ โอเคข้าหมดมุกแล้วพระอิศวรส่งข้ามาเพื่อจัดการกับเจ้าเพราะว่าเจ้ามันชั่วใช้พรในทางที่ไม่ดี
อ๋อไม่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 นนทกใช้ในทางที่ดีจริงๆเมื่อก่อนบนสวรรค์จะมีแต่พวกเทวดาใจร้ายนิสัยไม่ดีแต่ตอนนี้ไม่มีเลย เย่
แต่แกแค่โดนแกล้งเองทำแบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับคนอื่นเลย
ยุติธรรมสำหรับนนทกไม่มีจริงนนทกถูกรุมรังแกก็ถือว่าเป็นเรื่องชั่วแต่ก็ไม่เห็นมีใครสนใจเพราะว่านนทกต้อยต่ำเกินไป เหมือนมดตัวเล็กๆที่ถูกบี้ แต่ไม่อีกต่อไป เพราะตอนนี้นนทกมีอำนาจแล้วนนทกจะทำยังไงกับใครก็ได้เพราะอำนาจคือเจ้าชีวิต อำนาจคือผู้ตัดสินว่าอะไรดีอะไรเลวอำนาจคือความยุ
ดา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  และก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ธรรมะชนะอธรรม
นารายณ์นั่นแหละที่เป็นฝ่ายอธรรมนารายณ์ไม่ได้ชนะนนทกแบบขาวสะอาดนารายณ์ขี้โกง
ฮะ
นนทกเข้าใจแล้วพระนารายณ์ไม่ยอมมาสู้กับนนทกแบบซึ่งซึ่งหน้าแต่กลับปลอมตัวเป็นผู้หญิงเพื่อมาหลอกล่อนนทกท่านกลัวนิ้ววิเศษของนนทกนี่เอง
นะอย่ามาทำเป็นพูดใหญ่เลยพลังของเจ้านะไม่มีความหมายอะไรไม่อยู่ต่อหน้าต่อความดีงามของผู้ผดุงธรรม
โอ้มามฉัน
โอเคก็นิดหน่อยแหละ แต่แกอย่ามาทำตัวเป็นเหยื่อแกมีโอกาสที่จะได้เลิกเป็นคนล้างตีนและมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือแม้กระทั่งมีทุกอย่างที่แกต้องการแต่ก็ไม่ แกเลือกที่จะทำตัวให้มีปัญหา และทำให้ปลาตัวใหญ่ในบ่อไม่พอใจ
พระอินทร์นารายณ์เราเก็บเบทาดีนไว้ที่ลิ้นชักไหน อ่าเงียบๆอย่ามาอวดดีใส่นนทกเหตุผลเดียวที่นนทกแพ้ก็เพราะนารายณ์มีแขนย้วยเยียกับหัวแหลมๆนั่นไม่งั้นป่านนี้นนทกก็จ้วงนารายณ์ตอนพูดมากเหมือนกันแหละ
อ๋อเหรอถ้าเจ้าคิดจริงๆว่าการมีอวัยวะย้วยเยี้ยกับหัวแหลมๆจะทำให้เจ้าชนะผู้ผดุงธรรมได้ งั้นเจ้ากับข้าจะลงไปชกกันต่อในโลกมนุษย์ให้เป็นที่ประจักษ์แก่สามโลกโดยข้าจะลงไปเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาส่วนเจ้าจะลงไปเกิดเป็นพญายักษ์มีสิบหน้ายี่สิบมืออำนาจมากล้น
และหัวแหลม
และหัวแหลมแหลม
ฮ่าฮ่าฮ่านารายณ์โง่นารายณ์เพิ่งขุดหลุมฝังศพตัวเองด้วยอำนาจวิเศษแบบนั้นนนทกจะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและทีนี้นารายณ์จะได้เข้าใจความรู้สึกของการเป็นคนต้อยต่ำและถูกกดขี่
อ้าช่วยด้วยพญายักษ์ทศกัณฐ์กำลังโจมตีหมู่บ้านของเราเราจะตายกันหมด
สวัสดีครับ
ไม่ต้องห่วงทุกคนเดี๋ยวพระรามเด็กหนุ่มธรรมดาจากสวรรค์กับลิงคู่ใจของเขาจะจัดการเองแล้วคนธรรมดาจะทำอะไรมันได้ล่ะคนธรรมดาใช่ แต่เจ้าจ๋อไม่ ไปเลยหนุมานชาสมรจงจัดการและขยี้ความชั่วร้ายไปให้หมดเลย
เรียกเจ้าว่านนทก yes โอเคยินดีด้วยหัวเถิด แกเพิ่งประเพณศีลบูชาพระอิศวรมาตลอดเจ็ดปีเจ็ดวันโดยไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำแสดงให้เห็น กูจะฆ่ามึง